ขยายขยาย
เริ่มเลยห้ามตอบห้ามคอตัวเอง ใช้ร่างกายด้วยน้ำแข็งร่างกาย
ห้ามพูดใช้เสียงอย่างเดียว
ขยายเกมขยายกลัวกันนั่นเองเสียง
อย่าโหตัวเองพอปล่อยออกมาน้ำแข็งด้วย อย่าโหตัวเองอย่าโหตัวเอง
เหงื่อเต็ม
ครบแล้ว
นอนไปเลย
รีแลกซ์หายใจหายใจเริ่มหายใจ
ขยาย ขยาย ทั้งตัว ทุกส่วนของร่างกายมันเสียใจ ทุกส่วนของร่างกาย
ต้นยังไม่ หลายมุมแล้วอะ
นอนไปเลยลูกพักไป
ต้นอยู่ก่อน
ต้นยังไม่สุดใหญ่สุด
ไม่สุดหลายมุมแล้วฉันปล่อยผ่านหลายมุมแล้ว ฉันปล่อยผ่านหลายมุมแล้วไป ขยายขยายเกมขยายเสียงเสียง เสียงเต็มเสียง
หมดยัง ไม่ต้องรีบค่ะอยู่กับของตัวเองไปใจเราเช็คได้
อย่าบล็อกตัวเองท่าออกให้หมดแขนขาท่าทางทุกอย่างต้น
ขยายขยาย
เสียงลูก เสียง เสียง
สนุกทั้งตัว
ขยายจากอันนี้มาแล้วขยายอันนี้
มีความสุขที่สุด
ขยายออกมา
มากแบบไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน
ขยายออกมา ขยายออกมา
สุขจะไม่รู้จะสุขไปไหนแล้ว
นี่คือความโกรธนะอย่าเอาผสมนะความเสียใจเป็นไงเสียงของความเสียใจทุกข์ทรมานเสียใจ
เหมือนแบบนอนเลี้ยง
ขยาย นี่มันเป็นลมหายใจไม่กั้นนะ
ตัวต้น
เสียงต้นคงไม่ได้ยินเสียงต้นเลย
โกรธโกรธ
นี่มันเป็นความโกรธเสียงของความเสียใจเป็นไง ขยาย
โกรธกว่านี้ได้เปล่า
ดังขึ้น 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 ดังอีกลากยาวอีก
ถ้าคันแล้วออกมานอนเลยครับถ้าครบแล้ว
ดัง
ถ้ารู้สึกว่าได้อีก
ดัง
เบนอย่าคัดตัวเองอย่าคัดตัวเองไปเรื่อยๆอย่าคัดตัวเองแบบนั้น
ดังขึ้น ทั้งตัว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าคัดตัวเองอย่าเบรกตัวเอง
ทำเสียงร้องไห้ ทำเสียงร้องไห้ ร้องไห้มีเสียงอ่ะตอนเด็กๆอ่ะ ขยายไป ขยาย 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 ดังๆขยาย
ขยายอีก
ขยาย ขยายดังๆขยาย
เบนอย่าคัดตัวเองอย่าโฮ ถ้าเสร็จแล้วลงนอน
ขยาย ต้นขยาย
อย่าคัดตัวเองต้น
ไปเร็วต้นเร็ว เสียง
ดังๆ
ขยาย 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 ขยายเองขยายไปจนกว่าตัวเองจะรู้สึกมา
อย่าคัดตัวเองขยายไปเรื่อย
ทุกคนนอนแผ่ไปเลยลูกแผ่ไป
ขยายไปเรื่อยๆต้น ขยายอีก ขยายอีก ขยายอีกต้น อย่าโฮไว้ ขยายไปอีก
ต้นแหกปากดังๆอะไรก็ได้หนึ่งคำ แหกปาก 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 แหกปาก
แหกปากดังๆต้น ขยายอีก แหกปากมาอีก
โอเคมาพอมาต้นมานอนรีแลกซ์ตรงนี้ นอนไปนอนเลยนอนหาที่นอนไม่ต้องนอนเรียงหน้ากระดานนอนตรงนั้นของตัวเองไป อ่ะทุกคนนอนถอนหายใจยาวๆเฮ้ย ทุกครั้งถ้าครูขอให้ถอนหายใจขอให้มีเสียงออกมาด้วยอย่างนี้นะคะทุกครั้งที่ถอนหายใจให้ปล่อยร่างกายลงเลยตรงไหนเกร็งอยู่ทิ้งลงไปเฮ้ย ลองสั่นตัวเองน้อยๆสั่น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 ตัวเองค่ะทุกคนสั่นตัวเองสั่นสั่นปอสั่นตัวเองด้วยปอสั่นตัวเองสั่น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  หยุดฮ่า ยิ้มด้วยฮ่า ลุกขึ้นมานั่ง มา